สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและยุตต่างประเทศและก็บสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทั้งฝั่งไทยเบอร์สุกุสุกวนนะคือมื่อนี้จะพาพวกแก้วมาเบิง้งเรื่องมนโนมนาของคนลาวกับอาคำว่าอันสลากภาษาลาวนะกับสินค้าอยู่ในประเทศลาวนะซึ่งนี่นะนะ ล้วอ้องมารีวิวถึงเรื่องราวที่เราเข้าไปซื้อของอยู่ในห้างซูเปอร์มาร์เก็ตที่อยู่ในประเทศเรานะเนาะอันนี้ที่เราเป็นอันอินฟลูเซอร์อยู่ในฝั่งเราฮะล่ะมีคนที่ตามหลายอยู่เนาะและเราฮะนะเข้าไปสำรวจว่าอันสินค่าที่เป็นของเราอยู่ในประเทศเราผลิตขึ้นฮะนะมันมีจัก๊กจี้นะซึ่งเราก็ได้ไปสำรวจเบริร์ดอะไรเราก็เลยรวบรวมทั้งมดท่านก็นคือสิบแปดอย่างนะ ที่อยู่ไหนนะั่นแต่ว่าทางสิบปดอย่างที่เราเบ้าขึ้นมาฮั่นก็คือมีสินค้าของไทยนะการที่เราเอองมาเบ้าว่าสินค้าซึ่งสินค้าทั้งหมดนะซึ่งสินค้าที่นําเข้านะเกือบทั้งหมดที่เขาขายอยู่ในห้างก็คือของไทยนะเป็นแบรนด์ของคนไทยเกือบเบิดทั้งนั้นเลยบางสิ่งบางอย่างนะ มันก็เป็นของคนไทยแต่ว่าเขามาใส่เปลี่ยนเป็นสลากภาษาลาวนะเพื่อให้คนลาวเข้าใจง่ายขึ้นนะว่าน,นี่ซื้อแบรนด์นี่นะซื้อว่านแนวใดนะและก็ซื้ออัน,นอันนี้นี่เขากระชี่มีให้เบิงหรอกว่าภาษาลาวว่าเขาเรียงอ่นาน้ําตาลเท่านั้นทอนนี่เนานะกับอันเครื่องดื่มฮนะซึ่งเราได้ไปอันอมนโนมานาว่าอันเรสบูนะ เป็นของคนลาวคนบาเดนะและก็มีย่ยำยำเป็นของคนลาวควานบาเ่นค่อยมีคลิปวิดีโอมให้พวกแกวเบิ้งไปเบิ้งคลิปวิดีโอกันน้ำดื่มนี่ตัวนี้เขาสะดุดตากับตัวนี้เนาะเสื้อมันพลังในตู้เจ้าอันนี้เขาเอื่นว่พผลิตภัณฑ์ของคุณลาวทุกคนมันเป็นเอ็มลอยสปอนเซอร์แต่ว่าลาาเขานำเขาน่าจะใส่บบเอาอย่างที่เก่าซะใส่น้ำเนาะถึงว่า มันจะเป็นของต่างประเทศก็ตามแต่ว่าเราหานำเข้ามาอย่างที่เก้ายางที่สิบทุกคนยำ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 นี่น่าจะผลิตจากยาลว,วดมูสับเขียนเป็นภาษาลาวเปิดเจอนี่นะนะลรวบอกว่าสินค้าอ่าเลสบูหนะมันกระทิงแดงบบเลสบูบอนะมันเป็นของคนลาวเพราะว่ามีภาษาลาวนะ ซึ่งค่อยจะอธิบายให้ฟังเดอรอันอินฟลูเซอร์พวกนี้นะ่ะคือเขาเขียนเป็นภาษาลาวเพราออยากให้คนลาวเข้าใจบางคนลาวเขาอ่านภาษาไทยบอได้นะถึงแม้เตะเขาฟังภาษาไทยทุกเรื่องแต่เขาอ่านภาษาไทยบอได้เราบางคนนะเพราะว่าสินค้าเขานําเข้ามาจากประเทศไทยซึ่งนะอันทุ่งเมื่อนี่นะรัฐก็ได้ออกมาบอกว่าให้ผ่านโอโยทางประเทศลาวและแกอ่าเป็นสลากภาษาลาวนะ เขาเฮ็ดขึ้นมานะสะลากที่อาติดเป็นภาษาเราเพราะว่าอยากให้คนเราเข้าใจง่ายนะหูจักวันนี้ซื่ออี้ยังยี่ห้อออ้ยังเนาะเขามีอันน้ําตาลจักเปอร์เซ็นต์นะแล้วเขาผลิตขึ้นแนวใดและที่สําคัญที่เขาให้เป็นภาษาเราเพราะว่าเขาอยากให้คนเราหูคําเตือนว่าเด็กน้อยอายุเท่านี้อันนี้ควรดื่มบอควรดื่มบอ่นะเจ้ายมันงมนันมมนาว่าเป็นของคนเรา มันเป็นของนําเข้ามันโมเมนต์ของคนลาวมันยังเป็นของต่างชาติจู่มันยังเป็นของฝั่งไทยอยู่เพียงแต่เขาออกมาใช้ภาษาลาวแล้วเจ้าจะมโนมานาว่าเป็นของคนลาวพอได้เด้ออย่างเส้นคือกันนะอ่ามีนี่นะยำจำเนี่คยคนงงกับเราว่าเราไปอ่านจางไหนเราไปเบื้องอย่างไหนว่าเป็นของคนลาวภาษาลาว เขาเขียนยำๆ,ๆค้ายคคือภาษาลาวแต่เจ้าเบิง้งแน่ๆมันโมเมนต์ของคนลาวมันเป็นของคนไทยภาษาไทยติดเยู่นั่นหันนะเห็นบ่ภาษาไทยก็คือบปอ่านออกกูไปอ่านจังไดออกเป็นภาษาลาวนะเขาก็เขียนอยู่ว่ารถมูสับนะพอดีนะนนะยำๆสาเหตุที่มันจะเกิดขึ้นว่าถ้าเกิดบาสินค้าทุกแกงนะกลับมาใส่สลากเป็นภาษาลาวเบิ้ คนลาวก็สิมโนโนมนาขึ้นว่าของเราผลิตของเราเฮ็ดเองแนะี่นคนพวกนี้บุ้งวที่ไปที่มาอย่างซ้ำนะบ่าเม็กซิน h ไทยแลนด์ของนําเข้าจากไทยสินะ่ะจากห้างง่ายๆนะทั่วทุกประเทศลาวเลยเก้าสิบเก้าปอร์เซ็นเป็นสินค้านําเข้าจากประเทศไทยทั้งนั้นนะสินค้านําเข้าจากจินจากเวียดกเมีนะ จะว่ามันก็บร่ได้สู้ประเทศไทยเลยประเทศไทยถือว่าเป็นอันดับนัมเบอร์วันที่นําเข้าสินค้าที่ไปขายอยู่ในประเทศลาวนะและคนลาวก็นิยมใส้ของประเทศไทยเป็นอันดับต้น,ตนเลยนะจากเวียดนามจากจีนเนาะเขาบอมักใส่ยี่หอ้อย่างอื่นประเทศที่จเจริญน,นะอย่างเส้นประเทศลาวกับพมีอย่างที่ผลิตอยู่ในประเทศของตัวเองที่มันเป็นสิ้นเป็นอันนะจึงเป็นพวกเฟบ นะคือหลายคนก็อาจจะบอกว่าเอาเฟ็บทางฝั่งเราก็มีคือก็จะบอกว่าย่างหนึ่งว่าเฟบที่ติดโลโก้ที่เป็นของภาษาลาวนะบางอันนะเขาผลิตอยู่ในประเทศไทยแต่เขาเปลี่ยนโลโก้มาใส่ซื้อ,อนะบางสิ่งบางอย่างเขาผลิตอยู่ในประเทศไทยเพียงแต่ว่า หลังจากเสร็จขั้นตอนผลิตแล้วเนาะเขาคือคล้ายๆว่าเขาสร้างให้ทางฝั่งไทยขนาะผลิตนะแล้วก็ติดแบรนด์เป็นโลโก้เป็นภาษาลาวแล้วเขาก็เอาเข้ามาขายในประเทศลาวนะซึ่งถ้าเป็นโรงงานแท้ๆสิ่สร้างตั้งขึ้นแบบของคนลาวเ,เองะนะดยังเด้อนะและออยโยที่ติดอยู่ในอันนั่นกะมันแม,มน่นออยโยของคนลาวเนดะ้อออยโยของฝั่งไทยเด้อนะพวกแก้วเบิ้งดีๆนะ ประเทศที่ประเทศลาวนะน่าจะมีอย่างผลิตเป็นหลักเป็นแหล่งหลายกว้าอันนี่นะของที่เขามาโนโมนาวัสิแปดย่างที่เป็นของคนลาวนะซึ่งความจริงแล้วมันบ่ฮอดซิเปดนี่นะนะความจริงนะน่าจะผลิตเป็นอ,อย่างเช่นว่าเไม้จิ้มเขี้ยวเอาเริ่มจากไม้คิ้มเขี้ยก่อนเพราะว่าประเทศลาวมีทรัพยากรปลาไผ่ป่าไม้ปลาไม่ใหญ่ไม้น้อยเต็มไปมดนะน่าจะเริ่มจากไม้จิ้มเขี้ยก่อนนะ เรียกว่าไม่ทู่นะตะเกียบนะนะหลายคนจีบบ่ฮู้นะตะเกียบนะน่าจะเริ่มจากผลิตจากเรื่องพวกนี้ก่อนนะอาเฮดจะกันน,น้อยที่ทรัพยากรอยู่ในประเทศลาวฮันมีนะเริ่มจากพวกนี้จากคลิปพวกนี้นะพวกเจ้าจะสังเกตได้เห็นบอกว่าอ่าของทุกสิ่งทุกอย่างของไทยแม้เตนะ็ปลาเด็กเป้งนัวนะนําเข้าจากฝั่งไทยนะ มากเพชรเอยกระนำเข้าจากฝั่งไทยซอสปรุงรสเอยนะคือทุกอย่างเลยคอยจะบอกว่านำเข้าจากประเทศไทยของไทยทั้งนั้นเนาะของซาดเอื่นหันบ่ค่อยมีเพราะว่าเขา่าได้นิยมของซาดเอื่นนะการันตีได้ร้อยเปอร์เซนว่าคนลาวมักของไทยแต่นะไปแอนตี้คนไทยนะแล้วกับคนลาวเบื้องหนังดราม่าซ่องไทยนะแต่ไปแอนตี้คนไทยงงกับ คนพวกนี้คือกันนะบลมักของเขาแต่มักไปเที่ยวประเทศเขาบลมักเขาแต่กับไส้ของประเทศเขาเกือบทุกอย่างบมัักของเขาเต้เบ้าภาษาเขาแทบเกือบอ่าจะว่า99%ของคน